สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะ อ่ะผลสรุปของวันที่ สิบห้า กันนะคะ ค่อยดูแนวทางของวันที่ สิบหก อ่ะพูดถึงวันที่ สิบหก แนวทางชนกันนอยไทยลาวเลยนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะชนกันเยอะเลยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยแอดลงในกลุ่มนะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า วันนี้ก็เลิกงานดึกเนาะ กว่าจะได้ทำแนวทางนี้สี่ทุ่มแล้วนะคะ กว่าจะเสร็จแนวทางทีนี้ ห้าทุ่มเที่ยงคืนแน่ๆเลยอ่ายังไงก็เข้ามารับชมคลิปแอดแล้วก็รับชมให้จบแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยเด้อพี่ๆจ๋า อ่ะมาดูนะคะสำหรับตัวเด่นของแอดที่ให้ไปนะคะแอดให้เด่นที่สามหกศูนย์นะรูทที่สาม สำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะเจ็ดศูนย์สี่นะคะล่างสามหก อ่ะมาทั้งสามตัวเลยเนาะถ้าใครนำสามไปเป็นแนวทางได้สามหกแอดรูทที่สามเนาะสามหกตัวที่แอดเน้นมาในรอบแรกนะคะเน้นเม็ดเดียวให้ในกลุ่มด้วยเนาะตัวนี้ ส่วนใครนำหกไปเป็นแนวทางก็จะได้ตัวกลับนะคะสำหรับท่านที่นำศูนย์ไปเป็นแนวทางก็จะได้ศูนย์สี่เนาะพี่ๆจ๋าในรอบพิเศษนะคะหกศูนย์เจ็ดล่างหกเก้าอ่ะมาทั้งศูนย์ทั้งหกนะคะส่วนล่างนะคะแปดหกหนึ่งล่างศูนย์หนึ่งอ่ะมาหกมาศูนย์อีกแล้วพี่ๆจ๋าทำไมตัวที่แอดเลือกมาแค่คู่เดียวเนาะวันนี้เนาะ ในรอบ วี ไอ พี เก้าสองหกล่างหนึ่งเก้านะคะหกมาอีกแล้วนะคะ อ่ะวันนี้มาคู่เดียวในรอบแรกนะคะรอบเฉพาะกิจต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆในอ่าท่านที่ตามสามนอยด้วยเนาะอ่า อ่าต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าใครในได้ในรอบแรกก็ยินดีด้วยเนาะพี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่ สิบหกนะคะพี่ๆจ๋าเอาดู ทั้งทำแนวทางทั้งง่วงเหงาหาวนอนไปด้วย กว่าจะได้แนวทางแต่ละเป็นแนวทางพี่น้องเอ้ยรับชมคลิปแอดให้จบหน่อยเด้อแอดก็พูดไม่นานหรอกนะคะพี่ๆจ๋า อ่ารับชมแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ ช่วงนี้งานเยอะนะคะแอดอาจจะเลิกดึกหน่อย สองสาม ทุ่มกว่าจะมาถึงเนาะกว่าจะ พักเหนื่อยแล้วก็คำนวณแนวทางต่อ ทำให้ในกลุ่มก่อนนะคะทำให้ในกลุ่มก่อนสำหรับสายหุ้น อ่าถ้าใครชอบสายหุ้นสายวิ่งสายรูดเนาะแอดเจาะให้ด้วยนะคะในกลุ่มได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเนาะ หรือใครอยากจะพูดคุยทักทายกันเล่นเนาะทางนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ มาตามต่อกันนะคะ พี่ๆจ๋าตามต่อกัน สำหรับตัวเด่นของวันที่ สิบหก แอดให้เด่นไปที่ เก้า สอง แล้วก็ แปด นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ เก้า นะคะ พี่ๆจ๋า เก้า วันนี้มาเยอะกว่าทุกตัวเลย แต่ก็ขอให้มาเนาะ เก้าศูนย์ นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ พี่ๆจ๋า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ พี่ๆจ๋า ไปไวหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะไม่เสร็จทั้งลาวพัฒนานะคะ หลายแนวทางดู สี่ทุ่มแล้วนะคะ สี่ทุ่มกว่าแล้วแอดเพิ่งได้ทำแนวทางให้ อ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับใน รูดที่เก้านะคะ ในฮานอยเนาะ แอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวม ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไป อ่ะ สำหรับรูดที่เก้านะคะ รูดที่เก้าตัวที่แอดเน้นก็เน้นไปที่ เก้าศูนย์ นะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าแปด นะคะ พี่ๆจ๋า สำหรับสายเบิ้ลก็อย่าลืม เก้าเก้า นะ อ่ะ ชอบชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ